ครับเรียนคณะผู้บริหารคณะวิทยากรนะครับ วันนี้ ได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่ประธานในพิธีเปิดนะฮะเป็นการประชุมออนไลน์นะครับในหลักสูตรโครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงเหล้าบุหรี่ สู่สุขภาพที่ดีสำหรับเด็กปฐมวัยนะก็จะเป็นวิทยากรหลักที่จะเข้ามาเรียนรู้ในหลักสูตรนะซึ่งเราได้ใช้นโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการและสพฐนะฮะที่บอกว่า anywhere anytime นะก็จะมีหลักสูตรรองรับไว้แล้วก็ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มีการประเมินผลนะฮะซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะรณรงค์ให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจาก ยาเสพติดนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเหล้าบุหรี่นะฮะโดยเฉพาะการดำเนินการก็ต้อง มีคุณครูเป็นต้นแบบแล้วก็มีกิจกรรมการเรียนรู้ให้เห็นถึงโทษนะให้เห็นจากถึงการปฏิเสธรู้จักการปฏิเสธนะแล้วก็รณรงค์ให้ถึงให้รู้ถึงพิษภัยอันตรายของสิ่งเสพติดเหล่านั้นนะฮะก็จะเป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์นะโดยเราเนี่ยจะ อบรมพัฒนาในหลักสูตรออนไลน์นะฮะซึ่งทุกท่านก็จะตั้งใจเข้ามาเรียนรู้นะฮะต้องขอบคุณทางวิทยากรที่ได้จัดหลักสูตรนี้แล้วก็ทีมคณะทำงานทุกท่านนะ ได้ใช้ระบบออนไลน์นะฮะแล้วก็มีการวัดประเมินผลนะฮะ ก็จะ ขอบคุณทางสำนักกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพนะฮะสสส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะซึ่งเป็นต้นสังกัดของพวกเราเอง รวมถึงสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าสคลที่การสนับสนุนโครงการนี้เช่นเดียวกันนะฮะเป็นความร่วมมือที่เป็นเครือข่ายที่จะร่วมให้เกิดการพัฒนาที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางวิทยากรแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะฮะที่ได้เสียสละนะฮะในการจัดทำหลักสูตรแล้วก็พัฒนาเทคนิคความรู้ต่างๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาในการอบรมแล้วก็จะขยายผลต่อไปนะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้เรียนรู้อย่างมีความสุขแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้เทคนิคเหล่านั้นไปขยายผลต่อไปเพื่อให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนในสว เขตสองแล้วก็ขยายผลไปยังกลุ่มอื่นๆเยาวชนกลุ่มต่างๆต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ครับ